รสชาติและวัตถุดิบของคนแม่กลอง แม่กลอง เมืองเล็กๆ ริมแม่น้ำ ที่แม่น้ำสามสายไหลมาบรรจบกัน ที่นี่คือแหล่งของรสชาติที่ซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายของวิถีชีวิต จากตลาดน้ำไปจนถึงครัวบ้าน วัตถุดิบทุกอย่างในแม่กลองไม่ใช่แค่ของกิน แต่คือชีวิตของผู้คน แม่กลองเป็นเมืองที่โอบล้อมด้วยทะเลและนาเกลือ น้ำทะเลที่ระเหยกลายเป็นผลึกเกลือสีขาว บางแห่งยังมีขี้แดดนาเกลือที่ใช้ในสวน เป็นของฝากที่คนต่างถิ่นยังถามหา ขึ้นมะพร้าวก็เหนื่อยหน่อย แต่ได้หัวกะทิแท้ๆ ต้องของสดจากสวน ที่นี่มะพร้าวไม่ใช่แค่ของทำขนม แต่มันคือหัวใจของรสชาติ น้ำกะทิที่หอม มัน กลมกล่อม อยู่ในทุกจานตั้งแต่ขนมไทยไปจนถึงแกงกะทิในงานโต๊ะจีนคุณฟุ้งโภชนา แม่กลองยังขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลสด ปลาหมึกแห้ง ปูทะเล กุ้งแชบ๊วย ทั้งหมดมาจากทะเลหน้าอ่าว จับเช้ามา ขายเช้า ของสดนี่แหละทำให้รสชาติแม่กลองไม่เหมือนใคร ครัวของคนแม่กลองอาจดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกและความตั้งใจ น้ำปลาแท้ต้องหัวน้ำปลา เกลือต้องจากนาดินแม่กลอง รสชาติจึงเข้มข้น ลึก และมีชีวิต คุณเคยสังเกตไหมว่า ของกินที่มาจากธรรมชาติที่แม่กลองอร่อยทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นส้มโอขาวใหญ่ ลิ้นจี่ มะพร้าวน้ำหอม แกงส้มปลาอะไรก็อร่อย
น้ำพริกกะปิปลาทู หรือเมนูบนโต๊ะจีนหมึกไข่สดๆ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว ทุกจานต่างมีรากของวัตถุดิบจากผืนดินและทะเลแม่กลอง และนี่แหละคือเสน่ห์ของเมืองเล็กๆ ริมน้ำแม่กลอง ที่รสชาติมาจากเครื่องปรุงที่ดี กะปิ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว เกลือนาดิน คุณฟุ้งโภชนาเราอยู่ในแหล่งวัตถุดิบทะเลแม่กลอง